ขอก้มตัวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Shark Racing เช่นเคย ก็สำหรับวันนี้นะผมนะงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องเคอรี่ใช่ไหมวะ เฮียชื่อก็ลืมสำหรับน้องเคอรี่นะผมนะก็สำหรับคันนี้นะครับ เอาเครื่องของน้องมันมาใส่เป็นลูก53มิล นะครับเป็นทรงตรอดีไหมตรออะไรแต่เอาแบบว่า ตรอกึ่งเชงก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่า มันก็ เบาเกือบทุกอย่างอะไร นะครับแตกต่างกันอย่างเดียวอะไรนะครับก็ เอาเครื่องของน้องมืดหึมมาใส่นะผมนะเป็นลูก53มิลนะครับผมนะผมจะเอาไป ดันโลครับลูก53ครับ ท่อก็จะเป็นท่อทรง3รูนะผมนะ เดี๋ยวให้ดูทีหลังโอเคดูรอบรถก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะ ประมาณนี้เห็นไหมเนี่ย ย้อนแสงบ้าง จะเป็นประมาณนี้นะผมนะ ของไม่ได้เบิกใหม่ก็แค่เบิกใหม่แค่ไฟท้ายนะผมนะ ก็ <coughs> กันนี้ จะทำเป็นดันโลเนาะดันแค่ แป๊บเดียวนะผมนะระยะทางประมาณ60กว่าโลไม่ใช่ไปกลับนะไปแล้วก็ ถ้าไปกลับก็ประมาณ100โลมั้ง เพราะว่าทางกลับเนี่ย เป็นทางลัดนะผมนะทางไปไม่ใช่เป็นทางลัด <coughs> เจ็บคอ ก็ อะไรวะจะพูด ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเลยนะครับผมนะก่อนที่จะ เอาไประยำอะไรอีก <laughs> ก็ไม่รู้นะผมนะวันนี้จะมารีวิวก่อนนะครับผมนะก็ เริ่มจากไหนดีวะ อ่ะเริ่มจากวงล้อก็แล้วกันวงล้อเป็นของ บูชิโดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ บูชิโดแล้วกันนะผมนะเป็นวงล้อบูชิโดขนาด หน้าน่าจะเป็น 1.2 นะผมนะเป็น หน้า 1.2 นะครับแล้วก็ ยางเป็นยางของ ที่อะไรวะ ไม่รู้นะครับแต่ว่ายางเนี่ยเป็นยางหน้าใหญ่สำหรับรถทริปนะผมนะเป็นยาง200นะครับนี่200จริงๆนะครับ ทุกคนอาจจะรู้ว่ายาง200มันอาจจะเล็กนะแต่มันไม่เล็กนะผมนะสำหรับรถยางรถทริปนะผมนะเป็นยางแก้มสูงนะผมนะนี่หน้าเป็น200จริงๆ นะครับโอเค ก็ต่อไปหลุดแป๊บนึง
เมื่อกี้
ก้านจะเป็นก้านของโกซูนะผมนะเป็นโกซูนะครับก็ ราคา กี่บาทวะลืมแล้วอะ กี่บาทวะกล่องละ115นะผมนะกล่องละ115แล้วก็สีรถก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะเบิกไม่ได้เบิกอะไรเลยนะผมนะเฟรมเป็นเฟรมเดิมทุกอันทุกชิ้นนะผมนะ ล้อหลังก็เหมือนกันนะผมนะขนาดยางก็ ขนาดยางก็200เหมือนกันครับผมนะไม่ต่างกันเลย200ยะล้อก็เป็นบูชิโด แล้วก็ก้านก็เป็นก้านของ โกซูนะนะ โอเคแล้วก็โช้คนะครับโช้คนี่เบิกไว้1อัน โช้คนี้ของอะไรไม่รู้นะครับนะแต่ว่ามันสวยๆดีก็เลยสั่งมาเป็นโช้คขนาดสูง300นะครับผมนะ300โช้ค300มิลนะครับผมนะ สั่งมานะครับก็อาจจะดูแบบ สั้นๆหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สั้นนะเพราะมันอยู่ด้านในด้วย นี่ขนาดเฟรมนี่ขนาดเป็นเฟรมเดิมนะพ่นสีนะดูดิลอกเห็นไหม เฟรมเดิมจริงๆไอ้เหี้ย อะไรอีกต่อไป ไฟท้ายมีด้วยเอาไฟท้ายนี้เป็น ไฟท้ายตรงรุ่นนะครับผมนะตรงรุ่น ซื้อมาบอกมามันมีไฟ3ดวงครบเลยนะผมนะ3ดวงครบแล้วก็บังโคลนนะครับมันจะติดมาอยู่แล้วที่ถ้าใครคนที่เล่นก็จะรู้กันนะผมนะ ก็อันนี้500 บาทนะผมนะชิ้นนี้นะครับก็500 บาทนะครับมีไฟด้วยนะครับผมนะไฟก็ เด็ดนั่นแหละแต่ว่ารถไม่มีน้ำมัน แล้วก็ อภิชาตินะผมนะ500นะวันนี้สติ๊กเกอร์เพราะว่ามันมากับเสื้อ500 บาทนะครับผมนะแล้วก็อะไรอีกวะ ก็จะเป็น ท่อนะครับนะท่อเป็นท่อบางหมกนะครับนะแล้วก็ผมเอาไส้ ไม่ใช่ไส้ดิ เอาใยแก้วออกนะครับแต่ก็ยัง อั้นอยู่นะผมนะดันโลอาจจะ ไม่ได้น่าจะได้พักตามปั๊มตามอะไรเยอะๆนะเพราะว่า ใส่ท่อสูตรเนี่ย ส่งมาอาจจะสวยนะแต่ว่าโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง15วันที่15และวันสงกรานต์ด้วยตำรวจกูจะเล่นเอากูเนี่ย แต่ว่าทรงแบบนี้ก็เล่นอยู่แล้วนะครับผมนะไม่ต้องกลัวครับตำรวจเอาอยู่แล้วครับไอ้เหี้ย ก็ลูกก็ขนาด ไม่ต้องรีวิวแล้วมั้งลูก เพราะว่า รถเนี่ยเครื่องของน้องมะเฮิมอยู่เลยนะครับผมนะ ไม่มีอะไรเลยภายในก็ เดิมๆนะครับผมนะเครื่องเดิมๆนี่ แล้วก็ นะเดี๋ยวเปิดดู ตัวรถเบาะเนี่ยเดี๋ยวเอาไปปาดนะผมนะ นี่ครับตรงนี้อาจจะโล่งหน่อยนะเพราะว่า มันจะมีที่ใส่แบตเตอรี่นะแต่ว่าผมไม่ใช้ เฮ้ยไอ้เหี้ยโช้คกู เดี๋ยวค่อย ใหม่ค่อยเอาใหม่ค่อยว่ากันใหม่ นี่ตรงนี้อาจจะโล่งหน่อยนะครับถ้าตรงนี้ก็พันผ้าเทปเอาไอ้เหี้ย นะครับ โช้คก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะผมนะ สูง300นะครับผมนะ สูงถ้าต่ำมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลานั่งสองคนนั่งไม่ได้นะครับถังก็เป็นถังเดิม พ่นสีเอานะครับผมนะ นี่ ด้านในก็อาจจะเบาๆหน่อยนะครับ อาจจะโล่งๆหน่อยแล้วก็เบาะ แต่เบาะเดี๋ยวเอาไปน่าจะไม่ต้องปาดแล้วมั้งสำหรับรถทิปนะผมนะไม่ต้องปาดนะครับ แล้วจากนี้ก็น่าจะได้แล้วไปหุ้มอย่างเดียวนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่รถ ยังเป็นในนี้อยู่นะครับ พ่วงนะครับ เป็นพ่วงอยู่นะ เพราะว่า ไม่อยากจะตัดให้ มันยกหน้า มันยกหน้า ก็ปล่อยแบบนั้นนะครับ มันไม่ได้มีเสียงส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับผมอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้สวยอะไรวะก็มันไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็ เดี๋ยวไปคลิปแล้วนะผมอาจจะไม่ได้ใส่ล้อนี้ไปนะ เพราะว่า ล้อนี้เบ้าลูกปืนหลวมครับนะครับ เนี่ยมันโยกได้ เวลาขับเนี่ย โคตรโยกโยกโคตรพ่อโคตรแม่เลย เวลาขับเนี่ย มันส่ายแล้วผมนะ อันตรายเกินเลยเย็ดเข้ มันส่ายนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเราเอาล้อของน้องเบิร์นเทิมไปนะครับนะก็ ยางหลังอาจจะเล็กนิดนึงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ ทำคลิปก็อาจจะไม่ได้ทำบ้างทำบ้างนะครับ เพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างครับปวดหัวมาแล้วไอ้เหี้ยกู ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ